เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เป็นการสนทนากันระหว่างก๊อตกับนิวนะคะ เล่ม 3 ต่อกันเลยนะคะ นีน อดีตเกี่ยวข้องกับอนาคตยังไงครับ ก๊อตเมื่อเธอรู้เกี่ยวกับอดีต เธอก็อยู่ในวิสัยที่จะรู้เกี่ยวกับอนาคตทั้งหมดที่อาจเกิดขึ้นของตัวเอง เธอหันมาหาฉันเพื่อถามว่าต้องทำอย่างไรชีวิตถึงจะดีขึ้น มันจะเป็นประโยชน์ต่อเธอที่จะรู้ว่าเธอมาอยู่ในจุดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ได้อย่างไร ฉันจะพูดให้เธอฟังถึงพลังอำนาจและความเข้มแข็ง รวมถึงความแตกต่างระหว่างสองอย่างนี้ ฉันจะคุยกับเธอถึงสิ่งที่เรียกว่าซาตานที่พวกเธอได้สร้างขึ้น ที่มาที่ไป และทำไมพวกเธอถึงได้สร้างเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมา รวมไปถึงทำไมพวกเธอถึงได้ตัดสินใจว่าพระเจ้าของพวกเธอต้องเป็นเพศชายไม่ใช่เพศหญิง ฉันจะบอกกับเธอถึงสิ่งที่ฉันเป็นจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ผู้แต่งคติปรัมปราความเชื่อต่างๆของพวกเธอบอกว่าฉันเป็น ฉันจะอธิบายสภาวะที่แท้จริงของฉันให้เธอฟัง ในแบบที่จะทำให้เธอยินดีละวางตำนานความเชื่อตามปรัมปราของพวกเธอ แล้วหันมานำความจริงในระดับจักรวาลเข้ามาแทนที่ ฉันจะบอกเธอถึงความเป็นไปที่แท้จริงของจักรวาล รวมถึงความสัมพันธ์ของมันที่มีต่อฉัน ความรู้ที่แท้จริงในระดับจักรวาลจากแอดมินนะคะ ฉันต้องการให้เธอรู้เกี่ยวกับชีวิตว่ามันทำงานอย่างไร รู้ถึงกระบวนการการทำงานของมัน และเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีกระบวนการการทำงานอย่างนั้น ในบทนี้จะครอบคลุมเรื่องเหล่านี้ทั้งหมด เมื่อเธอได้รับรู้เรื่องทั้งหมดเหล่านั้นแล้ว เธอจึงจะตัดสินใจได้ว่าเธอปรารถนาที่จะขจัดสิ่งใดที่เผ่าพันธุ์ของพวกเธอได้ก่อขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาทิ้งไป เพราะการสนทนาในเล่ม3นี้จะเกี่ยวข้องกับการสร้างโลกใหม่ และการรังสรรค์ความเป็นจริงขึ้นมาใหม่ เธออาศัยอยู่ในคุกที่ตัวเธอเองได้สร้างขึ้นไว้กักขังตัวเองมานานเกินไปแล้ว ลูกเอ๋ย มันถึงเวลาแล้วที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เธอคุมขังอารมณ์ตามธรรมชาติทั้ง5ของตัวเอง คอยกดทับจนพวกมันเปลี่ยนสภาพเป็นอารมณ์ที่ผิดธรรมชาติ ซึ่งนำพาความทุกโศก ความพินาศย่อยยับ และการทำลายล้างให้เกิดขึ้นในโลกของเธอ รูปแบบทางพฤติกรรมในช่วง 100 ปีที่ผ่านมาบนโลกใบนี้ก็คือ การไม่ยอมปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเองออกมา หรือการไม่ยอมทำตามอารมณ์ของตัวเอง ต้องกดมันเอาไว้ ถ้ารู้สึกเศร้าก็จงรีบกลับเป็นปกติ ถ้ารู้สึกโกรธก็จงเก็บมันเอาไว้ในใจ ถ้ารู้สึกอิจฉาใครก็จงละอายตัวเอง ถ้ารู้สึกกลัวก็จงเอาชนะมันให้ได้ ถ้ารู้สึกรักก็จงควบคุมมัน จงปิดกั้นมันเอาไว้ จงรอก่อน อย่าเข้าไป จงถอยห่างออกมา จงทำทุกวิถีทางเพื่อห้าม ไม่ให้มันแสดงตัวออกมาได้อย่างเต็มที่ ณ ที่นั่น เดี๋ยวนั้น มันถึงเวลาแล้วที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ซึ่งความจริงก็คือ เธอได้คุมขังตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเอาไว้ และมันถึงเวลาแล้วที่จะปลดปล่อยตัวตนของเธอให้เป็นอิสระ นีน ผมเริ่มจะตื่นเต้นแล้ว เราจะเริ่มยังไงกันดีครับ เริ่มจากตรงไหนก่อนดี ก็อด เรามาทำความเข้าใจกันก่อนคร่าวๆว่าสิ่งต่างๆเป็นอย่างที่เป็นอยู่นี้ได้อย่างไร เพื่อการนั้นเรามาย้อนเวลากลับไปในยุคที่สังคมของพวกเธอได้จัดตั้งระบบของตัวเองขึ้นมาใหม่ เป็นยุคสมัยที่ผู้ชายขึ้นมาเป็นใหญ่ในสังคม และได้สร้างข้อกำหนดว่า การแสดงอารมณ์ความรู้สึกถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม หรือในบางกรณีแค่มีอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมาก็ถือว่าใช้ไม่ได้แล้ว เริ่มยุคที่เหตุและผลต้องอยู่เหนืออารมณ์ ห้ามถูกอารมณ์ความรู้สึกครอบงำจากแอดมินนะคะ นีน พระองค์หมายความว่ายังไงครับที่บอกว่าในยุคที่สังคมได้จัดตั้งระบบของตัวเองขึ้นมาใหม่ เรากำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่ครับเนี่ย ก็อด ประวัติศาสตร์ในยุคแรกเริ่มของพวกเธอ วิถีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ มีผู้หญิงเป็นใหญ่ในสังคม หรือเรียกได้ว่าเป็นระบบการปกครองแบบแม่ปกครองลูก ต่อมาได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ผู้ชายขึ้นมามีสถานะเหนือกว่าในทางสังคมแทน เมื่อการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้น พวกเธอได้เริ่มที่จะไม่แสดงถึงอารมณ์ความรู้สึก เพราะถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนแอ และในช่วงเวลานี้เองที่ผู้ชายได้สร้างสิ่งชั่วร้ายที่เรียกว่าซาตาน มาร และพระเจ้าที่มีลักษณะเป็นเพศชายขึ้นมา นีน ผู้ชายเป็นผู้สร้างซาตานขึ้นมาอย่างนั้นหรือครับ ก็อดถูกต้อง โดยเนื้อแท้แล้ว ซาตาน คือประดิษฐกรรมที่ผู้ชายสร้างขึ้น ในท้ายที่สุดทั้งสังคมก็คล้อยตามไปในแนวทางนี้ การปฏิเสธอารมณ์ความรู้สึกและการสร้างสิ่งชั่วร้ายขึ้นมานั้น เป็นส่วนหนึ่งของการก่อกบฏของพวกผู้ชายที่มีต่อระบบทางสังคมที่มีผู้หญิงเป็นใหญ่ ในยุคนั้นเป็นยุคที่ผู้หญิงปกครองทุกอย่างไปตามอารมณ์ความรู้สึกของพวกเธอ ผู้หญิงได้ยึดครองอำนาจรัฐและตำแหน่งทางศาสนา ที่มีอำนาจทั้งหมดไว้ รวมไปถึงอิทธิพลทั้งหมดในทางการค้า วิทยาศาสตร์ การศึกษาและการแพทย์ นีน แล้วผู้ชายมีอำนาจในเรื่องไหนบ้างครับ ก๊อดไม่มีเลย ผู้ชายต้องพิสูจน์ตัวเองว่ามีค่าพอที่จะมีชีวิตอยู่ เพราะนอกจากความสามารถในการผสมพันธุ์และแบกหามของหนักแล้ว ผู้ชายก็แทบจะไม่มีความสำคัญอะไรเลย พวกเขาเป็นเหมือนมดงาน หรือผึ้งงานที่มีหน้าที่ทำงานที่ต้องใช้แรงกายอย่างหนัก และมีหน้าที่คุ้มครองความปลอดภัยให้พวกเด็กๆ รวมถึงมีหน้าที่ผลิตลูก ต้องใช้เวลาหลายร้อยปีกว่าที่ผู้ชายจะเริ่มขยับขยายบทบาทของตัวเอง และเริ่มมีที่ยืนในสังคม หลายร้อยปีผ่านไปกว่าที่ผู้ชายจะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชน กว่าจะมีสิทธิแสดงความคิดเห็นและ ออกเสียงในการตัดสินใจเรื่องต่างๆของชุมชน เพราะพวกผู้หญิงมองว่าผู้ชายไม่ฉลาดพอที่จะเข้าใจเรื่องพวกนั้น นีน โห นึกภาพไม่ออกเลยจริงๆครับว่าจะมีสังคมแบบไหนกันที่ออกกฎห้ามคนทั้งชนชั้น วรรณะ ไม่ให้มีสิทธิแม้แต่จะลงคะแนนเสียง โดยดูจากแค่ว่าพวกเขามีเพศอะไร คงคล้ายๆกับชนชั้นของคนในประเทศอินเดียยุคก่อนที่จะแบ่งออกเป็นพราหมณ์กษัตริย์ แพทย์ ศูทร จัณฑาล จากแอดมินค่ะ ก็อด ฉันชอบอารมณ์ขันของเธอในเรื่องนี้นะ ชอบจริงๆ ฉันขออธิบายต่อนะ ต้องใช้เวลาหลายร้อยปีก่อนที่ผู้ชายจะคิดเรื่องการมีตำแหน่งระดับผู้นำเท่านั้น ถึงจะทำให้พวกตนมีสิทธิ์ออกเสียง ส่วนตำแหน่งที่มีบทบาทและมีอำนาจอื่นๆในสังคม พวกตนก็ยังคงไม่มีสิทธิ์เหมือนเดิม นี่ในที่สุดผู้ชายก็ได้รับตำแหน่งที่ทำให้มีสิทธิ์ในสังคมเสียที ได้ยกระดับตัวเองจากชนชั้นแรงงานที่เป็นแค่คนคอยผลิตลูกและเป็นเหมือนแรงงานทาสขึ้นมาจนได้ ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับผู้ชายเลยนะครับ ที่ไม่แม้แต่จะใช้กำลังกับฝ่ายหญิง เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจครั้งใหญ่ แต่ยังคงให้ความเคารพ ให้อำนาจและให้บทบาทที่มนุษย์ทุกคนควรได้รับ โดยไม่เอาเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง ออสแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องสิ่งชั่วร้ายถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร เรามาคุยเรื่องอำนาจกันก่อน เพราะนี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังการสร้างสิ่งชั่วร้ายที่เรียกว่าซาตานขึ้นมา นีน พระองค์กำลังชี้ให้เห็นว่าในสังคมทุกวันนี้ผู้ชายนั้นมีอำนาจทั้งหมดอยู่ในกำมือใช่ไหมครับ ผมจะขอชิงพูดก่อนที่พระองค์จะอธิบายเรื่องนี้ และจะขอบอกกับพระองค์ว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้น พระองค์บอกว่าในยุคที่ผู้หญิงเป็นใหญ่ในสังคมนั้น ผู้ชายก็เป็นเหมือนพวกผึ้งงานที่คอยทำงานรับใช้ราชินีผึ้ง พวกเขาต้องทำงานที่ใช้แรงกายอย่างหนัก มีหน้าที่ผลิตลูก และต้องคอยดูแลรวมถึงคุ้มครองความปลอดภัยให้กับพวกเด็กๆด้วย ซึ่งผมก็รู้สึกประมาณว่าแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนไปตรงไหน เพราะผู้ชายก็ยังคงทำหน้าที่อย่างนั้นอยู่ในตอนนี้ ผมเชื่อเลยว่าผู้ชายจำนวนมากก็ต้องพูดว่าไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนไปตรงไหนเลย เว้นแต่ผู้ชายจะเริ่มได้รับค่าตอบแทนสำหรับการคงบทบาทที่ไม่มีใครเห็นค่านี้ไว้ และใช่ครับ ผู้ชายมีอำนาจมากขึ้นตอนนี้ ก็อดจริงๆแล้วมีอำนาจเกือบทั้งหมดเลยต่างหาก นีน โอเคครับ มีอำนาจเกือบทั้งหมด แต่ที่มันน่าตลกก็คือทั้งสองเพศต่างคิดว่าตัวเองกำลังรับผิดชอบหน้าที่ที่ไม่มีใครเห็นค่า โดยที่อีกฝ่ายเอาแต่นั่งเสพสุข ผู้ชายก็ขุ่นเคืองที่ผู้หญิงพยายามแย่งอำนาจบางอย่างของพวกตนกลับไป โดยบอกว่าพวกตนจะต้องแย่แน่ๆ ถ้ายังต้องทำสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นี้แก่สังคมต่อไป โดยอำนาจเพียงน้อยนิดที่จะมีสิทธิ์ทำสิ่งต่างๆได้ยังไม่มีเลย ผู้หญิงก็ขุ่นเคืองที่ผู้ชายยึดอำนาจทุกอย่างเอาไว้โดยบอกว่าพวกตนจะต้องแย่แน่ๆ ถ้ายังต้องทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ให้กับสังคมนี้ต่อไป โดยไม่มีสิทธิ์มีเสียงหรืออำนาจอะไรเลยเหมือนเดิม ก็อด เธอวิเคราะห์ได้ถูกต้องแล้ว ทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็เลยถูกกำหนดให้ต้องก่อความผิดพลาดแบบเดิม และย่ำแย่ต่อไปในวงจรทุกข์ไม่สิ้นสุดที่พวกตนได้สร้างขึ้น จนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของพลังอำนาจจากภายนอก แต่เป็นเรื่องของพลังอำนาจที่อยู่ภายใน ความรู้สึกเข้มแข็งจากภายใน และจนกว่าทั้งสองฝ่ายจะเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของการแบ่งแยก แต่เป็นเรื่องของความเป็นหนึ่ง เพราะความเข้มแข็งภายในจะเกิดขึ้นได้แค่ในภาวะแห่งความเป็นหนึ่ง และจะมาลายหายไปในภาวะแห่งการแบ่งแยก ซึ่งมันจะก่อให้เกิดความรู้สึกอ่อนแอและไร้ซึ่งพลัง จนนำไปสู่การแย่งชิงอำนาจกันในที่สุด เพราะรู้สึกไร้พลังจึงต้องช่วงชิงพลัง และเข้าใจผิดว่าอำนาจจากภายนอกก็คือพลัง เข้าใจผิดว่าอำนาจจากภายนอกสามารถเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกที่ไร้พลังของตนได้จากแอดมินนะคะ ฉันจะบอกกับเธอว่าจงเยียวยาความแตกร้าวระหว่างกัน เลิกยึดเหนี่ยวภาพลวงตาของการแบ่งแยก แล้วเธอจะหวนคืนสู่ต้นกำเนิดของความเข้มแข็งภายใน พลังภายใน ที่นั่นเธอจะได้พบกับพลังอำนาจที่แท้จริง พลังอำนาจที่จะทำได้ทุกสิ่ง พลังอำนาจที่จะเป็นได้ทุกอย่าง พลังอำนาจที่จะมีได้ทั้งหมด เพราะพลังอำนาจที่จะสรรสร้างทุกสิ่งได้นั้น มีที่มาจากความเข้มแข็งภายใน ซึ่งเกิดขึ้นมาจากภาวะแห่งความเป็นหนึ่งนี้ นี่คือความสัมพันธ์ที่แท้จริง หมายถึงความเป็นหนึ่ง ระหว่างเธอกับพระเจ้าไม่ต่างจากที่มันก็เป็นความจริงอย่างที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเพื่อนมนุษย์ จงหยุดคิดว่าตัวเองนั้นแยกขาดจากสิ่งอื่น แล้วพลังอำนาจที่แท้จริงทั้งหมดที่มีที่มาจากความเข้มแข็งภายในที่เกิดขึ้นจากภาวะแห่งความเป็นหนึ่งนี้จะเป็นของเธอ ในฐานะสังคมโลกและในฐานะบุคคลที่เป็นส่วนหนึ่งขององค์รวม เพื่อให้เธอไว้ใช้ตามแต่ที่ใจเธอนั้นปรารถนา ทว่าจงจำสิ่งนี้ไว้ พลังอำนาจที่แท้จริงนั้นมาจากความเข้มแข็งภายใน ซึ่งความเข้มแข็งภายในก็ได้มาจากพลังอำนาจจากภายนอก ในเรื่องนี้คนเกือบทั้งโลกทำสลับกัน คิดว่าพลังอำนาจที่แท้จริงมาจากภายนอกไม่ใช่จากภายในจากแอดมินนะคะ พลังอำนาจที่ปราศจากความเข้มแข็งภายในคือภาพลวงตา ความเข้มแข็งภายในที่ปราศจากความเป็นหนึ่งคือความเท็จ ความเท็จนี้ไม่เป็นผลดีต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ทว่าความเท็จนี้ได้หยั่งรากลึกอยู่ในจิตสำนึกของผู้คน พวกเธอคิดว่าความเข้มแข็งภายในนั้นเกิดขึ้นมาจากความเป็นปัจเจกและการแบ่งแยก แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น การแยกตัวเองออกจากพระเจ้าและออกจากกันและกัน คือต้นเหตุของความผิดปกติและความทุกข์ทั้งมวลของมนุษย์ แต่ทว่าการแบ่งแยกนั้นได้ซ่อนตัวอยู่ในรูปของความเข้มแข็ง โดยมีระบบการเมือง ระบบเศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งศาสนาของพวกเธอ ที่คอยค้ำจุนให้ความเท็จนี้ยังคงอยู่ได้ต่อไป การแบ่งแยกที่ถูกทำให้เข้าใจผิด ถูกสอนและปลูกฝังใส่มนุษย์ว่ามันคือความเข้มแข็ง หรือคือพลังอำนาจที่แท้จริงจากแอดมินค่ะ ความเท็จนี้คือรากเหง้าของสงคราม และการต่อสู้ระหว่างชนชั้นที่นำไปสู่สงคราม คือรากเหง้าของความเกลียดชังและความเป็นศัตรูระหว่างเชื้อชาติและเพศ รวมไปถึงการแย่งชิงอำนาจที่นำไปสู่ความเกลียดชังและความเป็นศัตรู รากเหง้าของปัญหาชีวิตส่วนตัวและความทุกข์ทรมานในชีวิต รวมถึงการต่อสู้ภายในที่นำไปสู่ความทุกข์ทรมานนั้น แต่กระนั้นพวกเธอก็ยังคงยึดความเท็จนี้เอาไว้อย่างดื้อรั้นไม่สนใจแม้ว่ามันจะทำให้ชีวิตเธอเป็นอย่างที่เห็น ทุกข์ทน ไม่สนใจแม้ว่ามันจะนำเธอไปสู่การทำลายล้างชีวิตของตัวเอง ในตอนนี้ฉันจะบอกเธอว่าจงรู้ความจริง แล้วความจริงนั้นจะปลดปล่อยเธอให้เป็นอิสระ การแบ่งแยกไม่มีอยู่จริง ไม่ว่าจะแยกจากกันและกัน แยกจากพระเจ้าหรือแยกจากสิ่งใดก็ตาม ฉันจะตอกย้ำความจริงนี้ซ้ำไปซ้ำมาในหนังสือเล่มนี้ ฉันจะชี้ถึงความจริงนี้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จงแสดงออกให้เหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้แยกขาดจากใคร และสิ่งใด แล้วเธอจะเยียวยาโลกใบนี้ได้ในชั่วข้ามคืน นี่คือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล คือคำตอบที่มนุษย์เสาะแสวงหามานานนับพันปี คือทางแก้ที่มนุษย์เฝ้าคิดหาวิธี คือการเผยความลับของพระเจ้า เจตจำนงที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์ ที่มนุษย์เฝ้าอธิษฐานถึง จงแสดงออกให้เหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้แยกขาดจากสิ่งใด แล้วโลกใบนี้จะได้รับการเยียวยา จงเข้าใจว่าชีวิตเป็นเรื่องของพลังอำนาจร่วมกัน มิใช่พลังอำนาจเหนือใคร นีน ขอบคุณครับ ผมเข้าใจแล้ว สรุปว่าตอนแรกผู้หญิงมีอำนาจเหนือผู้ชาย แต่ในตอนนี้เป็นผู้ชายที่มีอำนาจเหนือผู้หญิง และผู้ชายได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าสิ่งชั่วร้ายหรือมาร เพื่อแย่งชิงอำนาจมาจากผู้หญิงที่เป็นผู้นำชนเผ่าหรือผู้นำกลุ่มอย่างนั้นใช่ไหมครับ ก็อดใช่ ผู้ชายใช้ความกลัว เพราะความกลัวเป็นเครื่องมือชนิดเดียวที่พวกเขามี นีน ก็เหมือนเดิมครับ แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยน ผู้ชายก็ยังทำแบบนี้อยู่ในทุกวันนี้ บางครั้งผู้ชายก็ใช้ความกลัวก่อนที่จะลองใช้เหตุผลด้วยซ้ำ โดยเฉพาะถ้าตัวใหญ่กว่า หรือมีพละกำลังมากกว่า หรือประเทศใหญ่กว่า หรือมีพละกำลังมากกว่า จนบางครั้งมันดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติของผู้ชายไปแล้ว พละกำลังคือความชอบธรรม พละกำลังคืออำนาจ เรื่องเหล่านี้ดูเหมือนว่ามันจะฝังอยู่ในเซลล์ของผู้ชาย ก็อดใช่ นี่คือวิถีที่เป็นมาโดยตลอดนับตั้งแต่หมดยุคที่ผู้หญิงเป็นใหญ่ นีน มันกลายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงครับ ก็อดประวัติศาสตร์แบบย่นย่อตรงนี้จะพูดถึงประเด็นนี้นี่แหละ ขอจบสำหรับคลิปเสียงนี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆคลิปเสียงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ